จะเอ๋นะครับวันนี้มาอยู่กับโกดังของอาคเนย์ครับเป็นโกดังเทพารักษ์นะครับซึ่งมีรถใหม่เข้าใหม่ด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สามคันมีให้ดูเฉยๆนะจริงๆแล้วก็เข้ามาอีกสักประมาณสิบคันได้นะครับก็เป็น น่าจะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับปี สองพันยี่สิบ นะก็ซึ่งยังไม่มีราคาแล้วก็มีแคปออโต้นะครับซึ่งเป็นปี ยี่สิบ นะเป็นแคปรีโวนะมีทั้งอีซูและรีโวมาเดี๋ยวผมไม่กวนตากล้องแล้วนะครับไปดูกันเรียงคันเลยนะครับว่าราคามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะมาครับ เดี๋ยวในเดือนนี้นะครับใน สามสี่ วันนี้นะครับก็จะมีรถสไตล์นี้เข้ามานะครับเป็น อีซูซุนะครับ Spark หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว S นะก็เป็นหัวเดี่ยวแบบมีแคดดี้บอยทรงสูงกว่าเก๋งนะครับ ก็เป็นปี ยี่สิบ ผมไปเช็คมาแล้วนะครับ สภาพโดยรวมภายนอกนะครับเราไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เรารถจะเช็คเป็นเกรดอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับรถทุกคันนะครับมีใบเคลมรอบคันให้นะครับไม่ใช่เคลมรอบคันเป็นเคลมรอบจุดนะครับทุกที่ไหนมีจุดแบบนี้นะครับเราเช็คนะอ่าอย่างนี้ก็คือมีบุบนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะโอเคก็คือละไว้นะครับก็คือเปิดใบเคลมของอินทรประกันภัยให้นะครับอ่ะฝั่งนี้ ก็มีรอยบุ๋มนิดนึงสองจุดนะแบบรอยแก้มบุ๋มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบคันสำหรับคันนี้นะครับและคันนี้บอกเลยนะไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์เก้าหมื่นนะครับที่ผมเห็นแวบๆนะครับนี่เลย ปีสองพันยี่สิบนะครับ เห็นอยู่สองรอยนะครับติ๊กกงติ๊กเกอร์ถ้ามีเราลอกออกให้นะครับ ขายรถตามสภาพนะครับราคาจะต่ำกว่าตลาดประมาณหลักประมาณแสนหนึ่งครับก็เราเช็คยอดจัดคันนี้มาแล้วนะอยู่เราๆประมาณสักสามแสนห้านะครับแต่ว่าในตลาดเขาขายกันอยู่สี่แสนหนึ่ง สี่แสนสองนะสี่แสนห้าอะไรเงี้ยเราน่าจะขายอยู่ราวๆประมาณสักสามแสนบวกลบแล้วกันนะครับผมกลมๆว่าคันนี้ไม่น้อยด้วยอาจจะเป็นสามแสนหนึ่ง สามแสนสองก็ได้นะครับอันนี้เดานะเดาอย่างมีหลักการนะครับถ้าเอาไปจัดจัดได้สามแสนห้าหมื่นบาทนะครับเอามาดูนะครับภายในมีอะไรบ้างนะครับ นี้ขอดูสำเนาหน่อยครับเป็นปียี่สิบไหมแต่ผมดูเบลมาแล้วแหละนะครับ อ่ะก็เป็นปียี่สิบนะครับนี่ อาคเนย์แคปิตอลเป็นระดับหนึ่งนะครับถ้าซื้อที่นี่นะครับได้รถแบบไม่บิ้วนะครับมีใบเคลมให้แล้วก็สปาภายนอกสปาภายในนะครับสปาให้หมดแล้วก็ท่านไหนถ้ามีพวกเนี้ย กล้องบันทึกวิดีโออะไรเงี้ยเอาไปด้วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ฝั่งนู้นกันครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กี่ speed เนี่ย ใหม่ๆน่าจะเป็น เอ่อหกหมดแล้วเนาะโอเค อ่ะ ดูยางกันหน่อยครับแวะดูยางนิดหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ เอ่อยางปียี่สิบสี่เลยครับสัปดาห์ที่สามสิบอ่าสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับปียี่สิบสี่นะยางใหม่ๆนะครับประมาณปี ปีสองปีเกือบเกือบสองปีแล้วกันนะครับก็สามารถใช้ได้มาสักสองปีแล้วกันนะสำหรับยางนะ อ่ะมาดูว่าไมล์น้อยแค่ไหนนะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ครับของคันนี้ครับ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าคันไหนเลขไมล์มาประมาณ เก้าหมื่น นะครับ ก็จะเป็นแสนหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่อยู่ราวๆนี้นะครับ อยู่ราวๆนี้ ถ้าเกิดเลขไมล์ที่เป็น สองแสน ก็จะ สองแสน ทั้งล็อตเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับราคากลางนะครับที่เขาขายซื้อขายกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นเต็นท์ข้างนอกนะอยู่ราวๆประมาณสักสี่แสนหนึ่งนะครับสามแสนปลายนะ แต่ยอดจัดจริงๆอ่ะจัดได้สามแสนห้าเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อเกินกว่าราคาเนี่ยมันจะต้องดาวมันต้องมีเงินดาวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่เนี่ยผมก็เดาว่าน่าจะเราๆอยู่ราวๆสัก ถ้าเป็นไมล์แบบนี้ก็น่าจะสาม สามแสนบวกลบแล้วกันนะครับ อ่ะตีสามแสนหนึ่งอ่ะไม่เกินนี้นะครับประมาณนั้น อ่ะมาดูแคปออโต้บ้างนะครับ ใครก็ตามหาแคปออโต้หลายครั้งอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราไม่มีมาพักหนึ่งแล้วนะครับแคปรีโวนะครับ smart cab เปิดได้นะครับ สองจุดสี่ นะ ตัว Mid นะเดี๋ยวไปดูตัวอะไรครับ ผมก็ไม่ดูเหมือนกันนะครับ แต่เป็น สองจุดสี่ แน่นอนนะ เอามาดูคันหนึ่งก่อนนะครับ เลขไมล์แสนแปดนะครับ ยางปียี่สิบห้าเลยนะ แล้วเลขเลขไมล์แสนเจ็ดนะครับ ยางปียี่สิบสี่ครับ รุ่นเดียวกันเป็นแคป สองจุดสี่ Mid นะฮะ มาดูนะครับ ขอดูเลขไมล์ก่อนแล้วกันนะข้างใน เดี๋ยวข้างนอก ข้างนอกกับ body ข้างนอกเราจะมีใบเคลมให้ไงอ่ะออโต้นะครับ เป็นตัว Mid ครับผมมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ถ้ามีแบบนี้มา ตอนนี้มีแบบนี้เข้ามาประมาณห้าคันนะครับ ที่สาขาเทโกดังโกดังเทพารักษ์เนี่ยเข้ามาสามคันสองคันนะครับ แล้วก็ที่บางนาเข้ามาแล้วสามคันนะครับ ผมทำคลิปไปแล้วก่อนนี้ก็มาทำซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะเห็นมีหัวเดี่ยวด้วย แล้วก็ถ้าเลขไมล์แสนแปดจะจะมาทั้งล็อตเนี่ยจะเป็นแสนแปดแสนเจ็ดสองแสนอยู่เท่านี้นะบวกลบประมาณห้าหมื่นครับสำหรับเลขไมล์นะเลขไมล์นะอ่ะมาดูราคาคันนี้ครับคันนี้ผมเช็คยอดจัดแล้วนะครับ อ่ะดูดูยางปียี่ห้าจริงไหม เห็นแวบๆเมื่อกี้ว่าใช่ต้องใช้แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากอันนี้ครับ สัปดาห์ที่สิบสองนะครับปียี่ห้าโอ้โหสัปดาห์ที่สิบสองก็อยู่ที่เดือนกุมภาปีนี้เดือนกุมภามีก็กี่อ่าประมาณแปดเดือนยางแปดเดือนก็คือมันใหม่ๆมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของรถนะครับมีพลิกคว่ำจมน้ำไหมไม่มีแน่นอนครับผมถ้าเป็นรถพวกนั้นนะครับชนหนักจนถึงเสียโครงสร้างเนี่ยเราส่งลานประมูลทันทีนะครับเพิ่งเราเป็นสถานที่ที่ราคาส่งขายลานประมูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งให้กับเต็นท์เจ้าใหญ่นะครับก็อ่ะมาย้อนจัดนะครับดีนะที่ราคากลางที่เขาซื้อขายกันนะครับก็ที่ผมเห็นนะสี่แสนหกหมื่นนะครับก็ถ้าเต็นท์ก็จะขายราวๆสี่แสนสี่จนถึงเกือบเกือบห้าแสนสี่แสนปลายนะครับเราน่าจะขายอยู่ราวๆสัก สามแสนปลายได้มั้งนะครับน่าจะสามแสนปลายได้แหละครับเป็นออโต้นะครับสี่แสนหกน่าจะสามแสนหก สามแสนเจ็ด สามแสนแปดอ่ะสามแสนเจ็ด สามแสนแปด สามแสนเก้าแถวเนี้ยสามแสนปลายแล้วกันนะครับตีว่าเราต้องต่ำกว่ายอดจัดอยู่แล้วต่ำกว่าราคากลางนะครับเพราะเราเขาเพราะส่วนใหญ่คนซื้อไปอ่ะเขาซื้อไปขายนะเลขไมล์แสนแปดยังไงเขาต้องไปกอมาอยู่ดี <laughs> นะอ่ะโอเครอบคันนะครับรอบคัน body รอบคันมีนะครับ ใบเคลมให้นะครับจากอินทรประกันภัยอายุประมาณสองปีนะครับ นี่ครับแคปออโต้นะครับ มีมาทั้งหมดห้าคันแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะครับแต่ไม่ไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รถหมดสัญญาเช่านะครับราคาที่เราแจ้งนะถ้ามันเปิดราคาแล้วเนี่ยก็ จองได้เลยนะครับโอนจองเข้าอาคาเนแคปิตอลนะครับ ห้าพัน บาทนะครับแล้วส่วนที่เหลือก็จ่ายไม่ภายในไม่เกินสิบห้าวันนะครับ รถมีการสปาภายนอกภายในให้นะครับและรถเป็นมือหนึ่งของแท้นะครับประวัติชัดเจนนะครับไม่มีการกอไม้นะครับ แน่นอนนะเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยต้องเข้าเช็คทุกระยะอยู่แล้วนะครับ แสนแปดนะครับนี้นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่าเมื่อกี้จ่อไปแล้วลืมขอดูสำเนาหน่อย สำเนานะครับ อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว ก็อันนี้ใบภาษีในข้างหน้าครับอ่ะเห็นไหม ปีสองพันยี่สิบนะครับสองพันยี่สิบก็อ่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจดก็ยี่สิบนะแล้วก็อาคเนเป็นอาคเนแคปิตอลนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับคุณซื้อไปก็ซื้อไปก็เป็นลำดับสองนะครับของแท้แล้วก็ไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมค่าโอนเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย หรืออยากจะทะลึ่งไปเอาไปโอนเองก็ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยก็รอประมาณสักสองอาทิตย์นะ อ่ะมาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับแคปออโต้ ปีสองพันยี่สิบนะครับยี่สิบแท้เลยนะครับยางคันนี้ปียี่สิบสี่ขอดูยางหน่อย แต่เลขไมล์น้อยกว่าครับเลขไมล์ นี่ย่าสัปดาห์ที่สิบสี่ต้นปียี่สิบสี่ครับก็ประมาณสองปี อ่ะรถทุกคันนะครับมีใบเคลมให้เอ่อเขาเรียกว่าทุกจุดที่เป็นรอยเราจะวงวงไว้นะครับแล้วเปิดใบเคลมนะครับเอาไปเข้าอู่ก็ได้ของอินทรประกันภัยและรถทุกคันภาษีจะไม่ขาดนะครับคันอย่างคันนี้นะครับภาษีนู่นเลยครับเจ็ดตุลาเจ็ดเดือนสิบปีหน้าเลยครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับจะไม่ขาดนะแต่พรบและประกันเนี่ยจะขาดเสมอเพราะว่าเราใช้เป็นประกันกลุ่มของอาคเนนะครับอ่ะดูรอบคันคันนี้นะครับมาด้วยกันห้าคันผมทำ ที่สาขา ที่โกดังบางนาผมทำไปสองคันแล้วแต่ว่ามันมาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับเลขไมล์เท่ากันเลยเจ็ดแสน เจ็ดแสนแปด สองแสนแถวๆนี้นะครับ สำหรับรถกระบะแล้ววิ่งปีละสี่หมื่นถือว่าออกปกตินะครับ นี่แสนเจ็ดนะครับ ก็ขายจองก่อนแล้วกุญแจครบสองดอกบางคันก็ไม่ครบนะครับต้องดูขายกันตามสภาพไปนะครับ ขอดูแคปเปิดได้นิดหนึ่งนะครับเห็นไหม นี่คือสภาพคือถ้าเห็นเบาะขาดแบบนี้เดี๋ยวเราทำให้นะเราจะทำให้เป็นปกตินะครับสำหรับภายในนะแต่ส่วนพวงมาลัยเนี่ยบางบางเคสทำได้นะครับก็บางเคสก็ทำไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับเอาไปทำเองไม่กี่บาท <laughs> พันกว่าบาทมั้ง สำหรับเบาะเราทำให้นะ แล้วก็ส่วนสีภายนอกนะครับอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นรอยอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเปิดใบเคลมไปเวลาคุณให้เราเคลมหรือว่าพี่ไปเคลมเองอ่ะมันก็จะสวยเหมือนใหม่นะครับทุกคันสวยเหมือนใหม่ได้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับในวันที่ยี่สิบ เอ็ดนะครับเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะก็จะมีแคปออโต้สี่ประตูนะครับแล้วก็มี Fortuner นะครับซึ่งเต็นท์มาดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีเดี๋ยวหัวเดี่ยวแบบนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับ หัวเดี่ยวน่าจะมาน่าจะมาเป็นหัวเดี่ยวแบบแบบนี้มากกว่าแบบแคดดี้บอยมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนทางฝั่งนู้นนะครับก็มีสิบตูตัวเกียร์ธรรมดาก็มีเกียร์ธรรมดาแต่เป็น สีเงินนะครับแต่ถ้าเป็นออโต้เป็นสีขาวนะนานๆสีขาวมาทีนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับมี Fortuner นะครับหนึ่งคันนะฮะแล้วก็มี Mu X นะครับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับในเกรด A นะครับแล้วเกรด B มีอีกหนึ่งคัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็โครงส้มน้ำเหลือสามคันอ่ะไปดูโครงส้มกันหน่อยนะครับโครงส้มที่เคลมแล้วเรียบร้อยนะครับหลายๆคนเนี่ยเห็นสภาพแบบนี้นะครับมีร่องมีรอยอะไรอย่างนี้เอามาดูรถที่เราเคลมแล้วนะครับแต่คันนี้เราไม่ได้ขายนะคันนี้เราเอาไปส่งลานประมูลนะครับดูนะเคลมแล้วเป็นแบบนี้ถ้าคุณจะสังเกตว่าไอ้พวกโครงส้มพวกแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาที่มีโครงแบบนี้แบบมีเหล็กเนี้ยมันจะมีแบบบุบมียุบมีรอบคันเลยรอยรอบคันดูครับเคลมแล้วเป็นแบบนี้นะ นี่คือเคลมแล้วนะครับรอบคันผมให้ดูผมวนให้ดูเลยนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสักสองสามวีคนะครับ ตีสักครึ่งเดือนแล้วกันนะครับ ตีสักครึ่งเดือนเนี่ยก็จะได้สวยใสแบบนี้ นะ กระบะถ้าไม่เอาก็ไปเอาไปใส่เคลลี่บอยเอาครับโครงโซ่ไม่เอาก็ถอดไปครับแล้วก็เหล็กไม่เอาก็ถอดไปที่นี่ก็ได้นะครับหรือจะเอาไปขายก็ได้ได้สองสามพันอยู่นะนี่เห็นไหมไฟเฟยครับทุกอย่างที่เป็นรอบคันนะครับ นี่นี่เขาเรียกว่าหลังเคลมแล้วสภาพก่อนเคลมมันจะดูไม่ค่อยสบายตานะแต่ว่าสบายใจแน่นอนครับ เลขไมล์แท้นะครับเพราะว่าต้องเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะแล้วก็ ประวัติชัดเจนนะครับเป็นของอาคเนย์มือเดียวค่าโอนน้อยครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับผมจากไฟแนนซ์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับจอง ห้าพัน บาทเข้าโอนโอนเข้าอาคเนย์นะครับจ่ายค่าตัวรถก็โอนเข้าอาคเนย์นะครับส่วนเรื่องของการเคลมก็เอาไปเคลมได้ที่อู่ทุกอู่ครับที่มีอินทรประกันภัยนะครับนี่ก็คือโกดังของเทพานะครับแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวผมอัปเดตนิดนึงมีเบนซ์ ซี สองสองศูนย์ ดี เข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ ซี สองสองศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบ แหละนะครับแล้วก็มี หนึ่งจุดแปด อี นะครับราคายังไม่ออกนะครับ แล้วก็เอ่อแคมรี่นะครับแคมรี่คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน ถ้าไม่รู้ขายยังนะครับราคาถูกมากแล้วเดี๋ยวมี สองพันยี่สิบ ด้วย สองพันยี่สิบ ก็เป็น Altis นะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็มี Altis ปี ยี่สิบเอ็ด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็คือ ห้าแสนสามหมื่น นั่นแหละนะครับก็รถเข้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เรื่อยทุกวันนะครับในช่อง OFF CAR นะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับกดไลค์อ่าอยากจะพิมพ์ดูรถแบบไหนนะครับถ้าเรามีเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ให้แล้วก็ส่วนรถตู้นะครับเดี๋ยวปีน่าจะเป็นเดือนหน้าแล้วนะครับน่าเป็นเดือนหน้าแล้วเดือนนี้ไม่มี plan เข้าแล้วครับรถตู้ตอนนี้หมดแล้วนะครับเป็น สองจุดแปด คอมพิวเตอร์หลังคาสูงนะครับทำเบาะจากพิพัฒน์พงศ์นะครับเป็นสามแถวนะครับ เก้าที่นั่งนะแล้วก็ มี โครงส้มโครงส้มโครงส้มยังเหลือสามคันแบบเนี้ยโครงส้มแบบเนี้ยแต่สภาพมันเล็กกว่านี้นะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปเคลมก่อนนะครับประมาณครึ่งเดือนนะแบบนี้นะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับโกดังของอาคเนครับผมรถหมดสัญญาเช่าราคาต่ำกว่าหลักเป็นแสนเลยนะครับคันนี้นะตลาดผมเห็นนะสี่เขาขาย สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น นะเราขาย สองแสนแปดหมื่น ครับผมแต่ยังไม่บิ้วแต่ถ้าจะให้ไปบิ้วให้ทำได้ถูกมากนะครับอ่ะอาบน้ำสองหมื่นนะใส่ล้อเท่ๆซิ่งๆห้าอ่ะสักสามหมื่นเงี้ยห้าหมื่นเองบวก สองแสนแปดหมื่น สามแสนสองหมื่น เองตลาดขาย สี่แสน ก็ยังถูกกว่า เจ็ดหมื่น นะครับถ้าเราบิ้วเองนะโอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ